สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนกับผมเอาพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้เฮากับมาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมเนาะกับของเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมงวดวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อของวันศุกร์มื้อนี้ล่ะครับผมเนาะเฮ็ดคลิปแล้วมาลงให้เลยครับผมเนาะกับลาวพัฒนางวดนี้ครับผมเนาะเอามาเบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมากันก่อนหลายท่านอาจจะยังบ่เห็นวันที่สิบของวันพุธที่ผ่านมาพี่น้องครับผมเนาะวันพุธที่สิบนะครับผมบอกบอกเข่านะครับผมแต่ว่าเขาตัวเด่นให้แล้วครับผมเนาะเออวันพุธที่สิบครับผมนี่เขาตัวเด่นเก่าครับผมเนาะจับคู่ว่ามีนาที่ได้เก้าศูนย์ครับผมเด่นเดินดีตัวเด่นยังเข่าอยู่ครับผมเนาะอ่า ก็ถือว่าเข่าอยู่ครับผมงวดก่อนหน้านั้นก็เข่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อของวันจันทร์นี่เข่าครับผมเห็นบ่ งวดวันจันทร์เข่าครับผม งวดวันจันทร์เข่าเก็ตตรงๆเลยนะครับผมเนาะเจ็ดแปดเห็นบ่ครับผมเนาะเออเข่าดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อสามมื้อนี่อาทิตย์หนึ่งสามมื้ออาจจะมาจากจากงวดหนึ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อเออเพราะบางงวดก็มาสองสองมื้อบางงวดก็มางวดหนึ่งครับผมเนาะนี่มันสลับกันแต่ว่าตัวเด่นนี่สองตัวนี้มาตัวหนึ่งแน่นอนครับผมเนาะนี่เห็นบ่ครับผมเนาะเก่าครับผมน่าเสียดายครับผมไปวิ่งรูดเก่าก็ได้ครับผมเนาะเอานี่วันนี้ได้เพียงพี่น้องครับผมมาแล้วบานเนี่ยสำหรับมื้อนี้ครับผมเนาะของวันศุกร์ที่สิบสอง หกเจ็ดพี่น้องครับผมเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมเนาะ ตัวเด่นพี่น้องครับผมเด่นให้เด่นหาเด่นหากับแปดพี่น้องครับ อ่าจับคู่บนล่างสองตัวได้พี่น้องได้หาหกหาเจ็ดหาเก้าแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดพี่น้องครับผมส่วนสามตัว สามแปดห้าเจ็ดห้าสามพี่น้องครับผมเนาะเอานี่ตามนี้ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอผู้ใดมักก็ลองไปติดตามเบิ่งครับผมกับแนวทางของเพิ่นงวดเมื่อนี้เป็นวันศุกร์โปรเนี่ยอาจจะมาครับผมเนาะอาจจะมาอีกก็ได้วันศุกร์ครับผมเนาะอาจเดือนหากับแปดแล้วพี่น้องเด้อหาอย่างละหาหกหาเจ็ดหาเก้าแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าโอ้แปดเจ็ดครับผมเนาะเออ สามตัวสามแปดห้าเจ็ดห้าสามพี่น้องตามนี้นะครับผมเนาะเอาผู้ใดมักแนวทางที่นี่ผู้ใดอยากติดตามก็ลองเอาไปติดตามกันได้นะครับผมเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไต้หวันไปเบิ่งเปรียบเทียบใส่กับสำนักใหญ่ๆเพิ่นกันได้ครับผมเนาะสำนักใดที่เพิ่นดังๆอาจารย์ใดที่เพิ่นดังๆไปเบิ่งใส่กันถ้ามันมาตรงกันก็ ก็จัดหนักๆกันจักหน่อยก็ได้พี่น้องเนาะเออไปเบิ่งกันแล้วว่าผู้ใดมีทุนหน่อยก็เล่นไปหาบาทสิบบาทครับผมเนาะว่าได้วิ่งได้ลูดกันไปครับผมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาเซียนไต้หวันพี่น้องเด้อเอาผู้ใดมากระจัดกระจายกระพานทุกตัวเลขทุกแนวทางไม่ขอไม่หลุดพี่น้องทุกการลงทุนยังมีความเสี่ยงนะครับผมเนาะย้ำอยู่ตลอดเวลาครับผมตามดวงพวกคุณก็ตามดวงแต่ว่าย่ามันเข่ากับตรงตรงคุณนี่เนาะพี่น้องเนาะเออฝันตายเห็นผู้ใดย่ามันเข่าพี่น้อง เออสามตรงๆกันพวกนี้ก็ต้องกลับพ้นพวกนี้นะครับผมสถิติของเพื่อนในร่องผมผมร่องเบื้องหลายงวดแล้วครับผมเนาะเออตามมาเนี่ยเพื่อนก็ให้ตรงๆเลยครับผมถ้าเข่านะครับผมถ้าว่าเข่าก็คือว่าเข่ารถแต่ว่า เรื่องหน่อยๆเพิ่นก็มีตัวเด่นเด่นตัวเขาอยู่ครับผมเนาะเออกับลาวพัฒนาเซียนไต้หวันชุดนี้ก็ถือว่าแน่นอนอยู่แนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณบอกคุณ เซียนเพิ่นพร้อมที่แบ่งปันมาให้พี่น้องเฮาไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผมเนาะไว้เจอกันวันต่อไปวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผมเนาะกับวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมวันสุดสัปดาห์ขอให้เฮงปังๆนะครับผมเนาะอ่าให้มีความสุขนะครับผมได้นับเงินกันนะครับผมเนาะอ่ามีความรอยยิ้มนะครับผมเนาะพอได้ค่าขนมห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปพี่น้องครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับผม